ความสำคัญของกายใน เราจะใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อประกอบวจีสังขารทั้งนี้ก็เพื่อรวมกายในกับวจีสังขารให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เราเรียกว่า กายสัมปธิ ทั้งนี้เพื่อนำมาใช้ในการปฏิกรรม ของกายในในระดับของอัปปนาสมาธิอันเป็นที่ตั้งของอภิญญาก็คือคุณวิเศษ เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาอัปปนาสมาธิจะเกิดไม่ได้ในปัญจทวารวิถีก็คือกายนอก นี่คือความสำคัญโดยย่อที่สุดของมโนสังขารหรือกายใน เพราะฉะนั้น การสัมปยุตรวมกันระหว่างกายนอกกายในก็คือ การฝึกกายใน ให้เรารู้จักใช้กายในเป็นปกติ รู้ที่ตั้งของกายในหรือ มโนอยู่ตรงไหน และจะนำไปไว้ที่ธาตุใด
เข้า
เพื่อที่เราจะนำขึ้นไป
ไปวางไว้ในบ้าน
ปฏิบัติในอัปปนาสมาธิ ซึ่งจะเป็นลักษณะของการปฏิบัติขั้นสูงขึ้นไป จากการถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาซึ่งจะกล่าวในภายภาคหน้าต่อไป เราได้เรียนรู้ผ่านขั้นตอนของระยะลมมาแล้วว่ามาตรฐานระยะตกของขนนก ที่เราได้ใช้นั้นมีความสำคัญในการที่จะรวมวจีสังขาร มโนสังขารและกายสังขารก็คือลมหายใจ วาจาและใจเสียงของปากเสียงของใจจะต้องพร้อมกันกับระยะของลมหายใจทั้งเข้า ตั้งและออกเป็นจังหวะเดียวกันทั้งนี้เพื่อควบคุมรูปแท้ก็คืออัฏฐารสธาตุนั่นหมายถึงว่าเราถึงจะพร้อมในการถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา ซึ่งเราได้ผ่านวิธีการอาราธนาพลังพุทธานุภาพเข้ามาสู่ชีวิตของเราแล้ว และป้องกันสิ่งภัยทั้งปวงทั้งภายในและภายนอกโรคภัยไข้เจ็บหรือจะเป็นสัตว์อาวุธของศัตรูหรือภัยใกล้ถึง นั่นคือลักษณะการอาราธนาพุทธานุภาพ และเปลี่ยนร่างกายของเราให้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพลังของพุทธานุภาพ แต่ยังไม่ได้ถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา การถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาเรียกว่าการเสียสละ ภาษาบาลีเรียกว่าจาคะ ซึ่งต่างกันกับคำว่าทาน การสละหรือการเสียสละชื่อว่าจาคะเป็นอุดมการณ์ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีผู้รับอยู่ตรงหน้าเช่น เราเสียสละปกป้องแผ่นดินไม่ให้ข้าศึกรุกรานเพื่อให้ลูกหลานได้มีแผ่นดินอยู่เราไม่เคยรู้เลยว่าลูกหลานของใครครอบครัวของใครแต่เรามีความรู้สึกว่าเราเป็นคนไทยต้องปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานให้ศาสนาพุทธยืนยงคงอยู่กับชนชาติไทยต่อไปนี่เรียกว่าจาคะเสียสละชีวิตอีกหนึ่งอย่างเป็นอุดมการณ์ ซึ่งจะต่างกันกับ ทาน ทานต้องมีผู้รับ เช่น โปรยทานต้องมีคนคอยมาเก็บ จาคะไม่จำเป็นต้องมีผู้รับตรงหน้า ในส่วนตรงนี้จะไม่มีการกล่าวถึงหลังจากที่ บาทหลวงเปปัวได้เข้ามาเปลี่ยนปรับแปลงทั้งศาสนาพุทธในประเทศไทยก็ถูกแบ่งออกเป็นสองนิกาย ก็จะเปลี่ยนจากคำว่าจาคะ จาคะนี่สูญหายไปเลยเหลือแต่คำว่าให้ทานจึงพูดกันว่าจาคะคือการถึงพร้อมด้วยทาน อันนี้ก็เกิดขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ เพราะฉะนั้น 99% ในยุครัตนโกสินทร์การปฏิบัติถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาด้วยจาคะบูชาจึงทำไม่ได้ ก็จะมีของสายเราก็จะมีในสายของวัดประดู่ลงธรรม ซึ่งถ่ายทอดโดย สมเด็จพระสังฆราชสุดไก่เถื่อน ท่าน สังฆราชสุดไก่เถื่อนก็เป็นลูกศิษย์ของพระ ภากุลมหาเถระซึ่งเป็นอาจารย์ของพระเจ้าบรมโกศ ตอนนั้นก็เป็นท่านเป็นสมเด็จพระสังฆราชอยู่ที่อยุธยาก็เป็นอาจารย์ของพระเจ้าตาก เป็นอาจารย์ของ กรมหลวงกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หมายถึงว่าอันนี้พูดหมายถึงพระรากูลมหาเถระ สมเด็จพระสังฆราชสุด ก็เป็นคนวางฤกษ์วางยามคาถาอาคมซึ่งท่านเรียนพร้อมกันทั้งสามคน มากู้ชาติเอกราชให้แก่ชนชาติไทย มีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้ด้วยคัมภีร์รัตตัญญุศาสตร์ภาคมหาจักรพรรดิ นี่แหละคือการปฏิบัติด้วยจาคะก็จะมีอยู่สายของ สมเด็จพระสังฆราชสุดก็ถ่ายทอดลงมายัง หลวงปู่โต หลวงปู่โตวัดระฆัง ไล่ลงมาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า อย่างนี้เป็นต้น นี่คือลักษณะของจาคะหรือสละชีวิตเป็นพุทธบูชา ทีนี้เรามาดูเชิงลึกลงไปว่าความแตกต่างระหว่าง จาคะกับทาน จาคะ เป็นอุดมการณ์มุ่งมั่นให้กับผู้ที่สูงกว่าเช่นเราอุทิศชีวิตให้กับประเทศชาติ ก็จะต้องประกอบไปด้วยการถึงพร้อมด้วยวาจาและใจ ทาน เป็นความพึงพอใจที่ทำให้กับผู้ที่ต่ำกว่าเช่นเราให้ทานแก่ผู้ที่ไม่มีอันจะกิน ต้องมีผู้รับทาน ผู้ให้ไม่ต้องถึงพร้อมด้วยวาจาและใจอยากให้ก็ให้นี่คือความแตกต่าง ทีนี้เรามาดูด้าน ฟิสิกส์ควอนตัมบ้างว่าเป็นไงการให้ทานอย่างเช่นเราบอกมาเร็วมาเอา เหมือนกับเราสั่งคำสั่งออกไปจะเห็นว่า เสียงที่สั่งออกไปเมื่อผ่านกำแพง ก็จะกระจายหายไป คือนี่คือลักษณะของการพูดแต่ปาก สิ่งใดที่พูดไปมันก็ไม่ได้ผลอะไรนี่คือลักษณะของการกระจายตัวเห็นว่ามันจะไม่มีพลังกระจายออกไป รูปทางด้านขวามือ มาดูจาคะบ้าง เราตั้งใจที่เราจะให้เปล่งวาจามาพร้อมกับเสียงออกไป เหมือนช่างก่อสร้างก็คือปากผู้ออกแบบก็คือใจ ใจเป็นตัวออกแบบ ปากเป็นตัวสั่งเสียงจะเป็นตัวขับเคลื่อนให้โมเลกุลนั้นเคลื่อนที่ไปรูปดังใจเราปรารถนา เพราะฉะนั้น เมื่อวาจากับใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน รูปด้านขวาจะเห็นว่ามีจุดตัด จุดตัดอันนั้นทำให้เกิดพลัง ส่งให้สิ่งที่ปากกำหนดออกไปจะเป็นรูปอะไรก็จะเป็นไปเช่นนั้นซึ่งต่างกันกับการเปล่งด้วยวาจาเฉยๆไม่ได้ออกมาจากใจ มันก็จะสูญสลายไป แต่พอเสียงออกจากใจพร้อมกันคือเกิดปฏิประสานแล้ว อานุภาพเกิดขึ้นเป็นพลังงานนี่คือลักษณะของการอธิษฐานที่เกิดจากจาคะ วาจาบวกด้วยใจถึงพร้อมกันที่เรากำหนดออกมานั้น เป็นอธิจิต อธิจิต แปลว่ายิ่งใหญ่คือจิตถึงความยิ่งใหญ่ และเมื่อวาจาใจถึงพร้อมเป็น มหคตจิต มีพลังยิ่งยวดมหคตจิตก็คือจิตที่ถึงพร้อมด้วยความยิ่งใหญ่ มีพลังที่จะปรับเปลี่ยนจากสภาวะเดิมของเราเนี่ย ให้เรากลายเป็นพุทธบุตร เพราะอะไรเพราะวาจาที่เราเปล่งออกมาพร้อมกับใจทำให้ตัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนสถานะและสภาวะของเราเป็นพุทธบุตรได้ ทีนี้ เราได้ผ่านการอาราธนามาแล้วพลังด้วยพลังพุทธานุภาพเข้าสู่ตัวเราแล้วนั่นเป็นเพียงขั้นต้น ของผู้ที่เริ่มเข้ามาปฏิบัติใหม่พอเรามีความมั่นใจใน พุทธานุภาพเป็นเครื่องป้องกันภัยอันใกล้ได้อันใกล้อันไกลถึงได้จริงปฏิบัติ ขั้นที่สามคือ การถึงพร้อมด้วยวจีสังขารมโนสังขารกายสังขารที่เราถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาคือจาคะแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะเป็นพุทธบุตร ปุพพเจตนา เป็นเจตนาที่เกิดขึ้นได้โดยใจเท่านั้น เรียกว่า มโนสังขาร วจีสังขารก็คือวจีสัญญาเจตนา เป็นวาจาที่เกิดขึ้นที่ทำให้เจตนาเป็นไปตามนั้น กายสังขาร บวกด้วยวจีสังขาร บวกด้วยปุพพเจตนาถึงพร้อมกันเราจึงถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาสิ่งนี้เรียกว่าเป็นมหาทาน หรือมหากุศลเพราะถึงพร้อมด้วยจาคะดังนั้น การกล่าวเพียงวาจาทั่วไป เช่นบางคนตีห้าก็ว่าไป คือ จะพูดไปร้อยหนล้านหนพวกนี้ก็จะไม่เกิดผลอะไรโดยสิ้นเชิง วจีสัญญาเจตนาหรือวจีสังขารก็เปรียบเสมือนแผนที่หรือ ปฐวีธาตุมีสภาพเป็นสสาร ใจ คือปุพพเจตนาหรือมโนสังขารเปรียบดังคนขับรถหรือเป็นอากาศธาตุเป็นพลาสมา มีสภาพเป็นปฏิสสาร วาจา มีสภาพเป็นสสาร เมื่อสสารกับปฏิสสาร บกัน จะเกิดอะตอมิกฟิวชันเป็นซูเปอร์เอเนอร์จี นี่คือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ได้เกิดขึ้นแล้ว